สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับแอดมินจะพามาชมนะครับนิสสันนาวาร่า ตัว Black Edition นะครับคันนี้เป็นกระบะแคปนะครับลูกค้าคันนี้รถปี 2020 นะครับวิ่งไปประมาณ 14,000 โลเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับไฟ หน้านะครับคันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับลูกค้าจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ daylight ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวภายในตัวโคมมาให้ด้วยนะครับด้านล่างก็จะเป็น ไฟตัดหมอกนะครับมาให้สวยๆเลยนะครับคันนี้มาในโทนสีดำนะครับลูกค้า ตัวฝากระโปรงนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับ ถือว่าทำได้สวยมากนะครับแล้วก็ส่วนกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของนิสสันมาให้ตรงกลางด้วยนะครับ มาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถนะครับอันนี้ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับลูกค้าซุ้มล้ออันนี้เป็นซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะครับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กขนาด18 นิ้วนะครับเป็นสีดำนะครับตรงกลางจะมีโลโก้ของนิสสันมาให้เราด้วยนะครับ ถัดมาด้านบนจะเป็นกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับนั่นคือสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยว มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับสำหรับไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมี บันไดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์นะครับติดอยู่จะเขียนว่า 2.5 DDTI นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะครับเทอร์โบด้วยนะครับคันนี้ถือว่าแรงดุดันกันเลยทีเดียวนะครับ ถัดมาอีกจะเป็นที่เปิดประตูนะครับจะมีปุ่ม smart key มาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับที่เปิดประตูนะครับแล้วก็จะมีกันรอยนะครับสลักคำว่านาวาร่ามาให้เราด้วยนะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยแล้วก็ กันสาดนะครับคันนี้มีคิ้วกันสาดมาให้ทั้ง ประตูด้านหน้าแล้วก็ประตูแคปนะครับมีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นชุดแต่งของ Black Edition นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกจะมีสติกเกอร์นะครับจะเขียนคำว่า Black Edition นะครับ ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่ด้านท้ายของตัวรถนะครับด้านท้าย จะมีกันชนมาให้นะครับด้านหลัง จะมีกันชนมาให้เป็นสีดำนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว E นะครับลูกค้าจะมีตัวอักษรติดอยู่ตรงนี้นะครับมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับตรงกระบะด้านท้ายนะครับ แล้วก็ตัวกระบะด้านท้ายนะครับจะมี คิ้วยื่นออกมานะครับตรงนี้นะครับเหมือน ถ้าเป็นรถเก๋งก็เหมือนสปอยเลอร์นะครับถ้าเป็นรถเก๋ง ตัวกระบะด้านท้ายนะครับไม่ถือว่าหนักมากนะครับลูกค้าผู้หญิงสามารถเปิดได้สบายเลยนะครับ สำหรับตัวกระบะด้านท้ายนะครับ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ ภายนอกของตัวรถนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ แน่น <laughs> สำหรับตัว ที่เปิดแคปนะครับลูกค้ามันจะอยู่ด้านในเข้ามาอีกนะครับ เวลาเปิดนะครับก็ต้องสอดมือเข้าไปลึกนะครับ ถึงจะมีที่เปิดให้เรานะครับคันนี้สภาพใหม่มากนะครับอย่างที่บอกไปขับไปประมาณ 14,000 โลนะครับเป็นเบาะหนังนะครับมาให้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นผ้ามาให้นะครับเป็นสีดำสลับกับสีส้มนะครับสวยงามมากๆนะครับลูกค้า เบาะด้านหลังนะครับเบาะเขียบด้านหลังก็สามารถ ยกขึ้นได้นะครับจะมีอุปกรณ์เป็นชุดแม่แรงนะครับแล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนยางมาให้นะครับสำหรับด้านหลังของเรานะครับ เบาะแคปนะครับก็ถือว่ามีความนิ่มพอสมควรนะครับแล้วก็มีที่ พักหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัวที่พักหลังนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับถือว่าใช้งานได้น้อยมากๆนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะครับ สำหรับประตูฝั่งคนขับนะครับจะมีที่ลดกระจกมาให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยฝั่งคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็จะมีที่ล็อกประตูนะครับที่ล็อกกระจกมาให้ที่ปรับกระจกมองข้างแยกซ้ายขวามาให้นะครับแล้วก็จะมีที่พับกระจกมาให้ด้วยนะครับคันนี้ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของมาให้นะครับช่องเก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงมาให้เราด้วยนะครับ มาดูกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับลูกค้าสามารถปรับโหมดต่างๆของเครื่องเล่นเสียงนะครับภายในพวงมาลัยได้เลยนะครับ สำหรับที่บอกไปนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับสามารถปรับหน้าจอตรงหน้าปัดได้ด้วยนะครับกดปุ่มตรงนี้นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับด้านขวามือก็จะเป็น cruise control นะครับมาให้นะครับล็อกความเร็วของตัวรถนะครับตรงนี้ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเครื่องเล่นเสียงได้เลยนะครับมาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับมีแอร์แยกซ้ายขวามาให้เรานะครับแล้วก็จะมีปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะครับ ถัดมาอีกจะเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับ สำหรับตัวเครื่องเล่นเสียงนะครับยังไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะครับยังเป็นปุ่มกดอยู่นะครับคันนี้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับฟังวิทยุ FM AM ได้ปกตินะครับใส่แผ่น CD ได้ด้วยนะครับลูกค้า แล้วก็สามารถเชื่อมต่อUSB กับ AUX ได้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถกระบะแต่เป็นปุ่ม Push Start มาให้แล้วนะครับลูกค้า จะเป็นปุ่ม Engine Start Engine Stop นะครับ สำหรับคันนี้ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะครับ ระบบแอร์ของเรานะครับจะแยกออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับวงกลมแรกซ้ายมือนะครับจะเป็นความเย็นของตัวแอร์นะครับหรือว่าอุณหภูมิของตัวแอร์นะครับตรงกลางก็จะเป็นความแรงของตัวพัดลมนะครับแล้วก็ด้านขวามือนะครับจะเป็น ทิศทางของตัว แอร์มาให้นะครับแล้วก็ด้านล่างอีกจะมีช่องเก็บของนะครับ ตรงกลางแล้วก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆให้นะครับ ด้านข้างก็จะมีช่องเสียบ USB กับ AUX มาให้เราด้วยนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 สปีดนะครับ หัวเกียร์ถือว่าตกแต่งได้สวยมากๆเลยนะครับ ลูกค้าตรงหัวเกียร์เนี่ยแอดมินชอบมากเลย คันนี้นะครับเกียร์ถอยนะครับจะอยู่ด้านขวามือนะครับและอยู่ด้านล่างนะครับ ตัวหัวเกียร์ก็จะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ เย็บโดยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ ถัดมาอีกจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ วางได้2ช่องนะครับสำหรับตัวที่วางแก้วน้ำนะครับ ถัดมาอีกจะเป็น แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นที่ตักแขนนะครับ จะหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ เย็บด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะครับ สามารถเปิดได้ด้วย แล้วก็จะมีที่ จุดบุหรี่มาให้เราด้วยนะครับสำหรับตัวช่องเก็บของนะครับคันนี้เป็นกระบะแคบนะครับ แต่ด้านหลังมีแอร์มาให้เราแล้วนะครับ ลูกค้า มีช่องแอร์มาให้เราด้วยนะครับสำหรับตัวด้านหลังตรงนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เย็นฉ่ำกันแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ ว่าจะสวยงามแค่ไหน ไปกัน สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ 2.5 ลิตร DDTI นะครับ เป็นเครื่องยนต์ของนิสสัน ของเรานั่นเองนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ โลโก้ของนิสสันมาให้ มีมาให้นะครับ ฝาครอบ กล้องนะครับ แล้วก็มีระบบเบรก ABS มาให้ทั้ง 4 ล้อนะครับสำหรับคันนี้สภาพห้องเครื่องถือว่าเอาไปเลย 99% นะครับ สภาพใหม่มาก รถวิ่งไป 14,000 โลเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กระบะไว้ใช้งานนะครับแอดมินแนะนำคันนี้เลยนะครับนิสสันนาวาร่า 2.5 ลิตรนะครับ มีเทอร์โบมาให้ด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเราได้เลยนะครับ มีรถสวยคัดพิเศษเกรดพรีเมียมมาให้นะครับ ไมล์แท้ทุกคันไม่มีกอไมล์นะครับ หากลูกค้าท่านใดมองหารถใช้งานนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครของเรานะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ